มาแล้วก็สิมากินแล้วพ่อแม่พี่น้องมา
พี่ชายคนใหญ่ คนนี้แหละแต่กี้เลี้ยงมาแต่น้อย
บ่ยากแล้วคนกิน อืม
เลี้ยงมาแต่น้
บ่ตายกันย้อนลูก
มามา
อย
ขังคู่นี่แหละ
มาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแล้วจะคืนก็บอกกล่าว
อ้าว
นั่น
ให้
เอา
เอาว่า
ไป
นี่หมอ
ครับครับผมจะนั่งไก่ที่ใช่ผม
อ้าวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อ
ครับ บ้าน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกหลาน มากราบมาไหว้แม่ธรณี เป็นสื่อ
ฉันนี้เด้
ไปหอดพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
อ
แม่หลอนอีเม บุญบรรพบุรุษ พ่อย่าอีแม่ผิว
นวล
ทั้งลูกทั้งหลาน กะอี โลอีแม่เจยอีพ่อจ้านเสน อีพ่อสวงอีพ่อละ
ช่วยกันมาให้ ช่วยกันมา
มาเด้อโตโตมาแต่ดา
มันมาเลี้ยงมา
อีปอมมันมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านมันสิทำพิธีขึ้นเฮือนมัน
มาแปะมาเฮาแปะ
ใน
หัวแป้
มือฮื้อ
เด้อเฮามาอยู่มากิน
วันที่12
12 เดือนกุมภาพันธ์มันอยู่เย็นเป็นสุข
มา ใหญ่เด้ อผิวเอ้ยมึงเสือผาพ่อนก็งามได้
เอาเรื่องมา
ใส่
แขงามแพร่ก็งามผ้าสลงก็ไหมหน่อย
ไหว้เอาสิ่งทุกอย่าง
มาดูมาถือเอาเด้อ
อาหารน่ะ
มาสร้างใดไข่นี่ อย่าหลุดล่าว่าตอกให้เขาขึ้นเรื่อยๆได้ซ้ำหนึ่งก็อย่าให้มันพ่อได้ซ้ำสองให้มันขึ้นไปเรื่อยๆความเจ็บความ
หวานข้าวทุกสิ่งทุกอย่างปูปลาหัวหมูหัวไก่ สิ่งทุกอย่าง
ตั้งมันล่างเฮา
เป็น ความตายมันเด้อ
ลูกหลาน ทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ให้มันอยู่เย็นเป็นสุข
หลักฐานอยู่เย็นเป็นสุข
ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงตลอดจนลูกหลานอยู่ทั้งที่
รักษา
เฮือนใหม่แล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำให้รวยให้มีสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าเด้
อ ก็ได้กินได้อยากได้มุ่นจังซี่แหละ
อะไรจะเห็นไหม
ข้างไก่งามบ่จ้า ข้างไก่สวยไหมคุณแม่
ถ้ามันกับคนดู
เนาะ ทางเขมรทางสุรินทร์เพิ่นสิไหว้ไก่แหละเพิ่นก็สิเสี่ยงข้างไก่ว่างามบ่ ท่านเจ้าของบ้านสิร่ำสิรวยบ่สิเฮงบ่สิอยู่ดีมีแฮงบ่
เอาไปเลี้ยงก่อน
เอาไปส่งไปเสียวันนี้
อีบ
ในต้นไม้ ยื่นแท้ เลยมื้อนี้ ยื่นแท้เลย
เอ้ย
แหนไปได้
ข้างไก่ยังงามบ่แท้
งามงามงาม
งามโอ้ยไปนำกันเบิด
มาเบิ่งล่ะ งามแฮงงามแฮง เอ้ยมีหอดงอนหน่อยๆยายา สวยมากเลย
มันบ่ได้อยู่น้ำเจ้าของมันบ่ได้อยู่น้ำมันแหนไปของมัน
ดี
มันไปของมันมันไปหา
โอ้ไปหาเจ้าของ
เออ
โอ้ไปหาคนเด็ดเพื่อน โอ้ยผู้สาวคนนาข้างไกลงามแห้งแต่ว่า
หาเจ้าของอยู่
แงนไปหาเจ้าของอยู่ทางเดนมาร์กว่าซั่นโอ้ยหางงามแห้งโอ้
งามอยู่งามอยู่
โอ้
มันแหนไปแหนใจมันอยู่บุญเขายายเนาะเออเจ้าของมันบ่อยู่
โอ้
งามอยู่
งามงามแห้ง
งามอยู่งามแห้ง
ใหญ่มากเลย
มันแหนมันขึ้นอันนี้มันบ่ได้มาอยู่น้ำเด้
โอ้
เจ้าของมันเออ
อืม
จักล้างมือแล้วเว้ยบาด
ค่ะ วันนี้ก็ ไหว้ผีไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ปู่ไหว้ตายายบรรพบุรุษ อีพ่ออีแม่มาไหว้ให้แม่น้องสาวแม่ คุณยาย หมวกสีฟ้านั่นกับพี่สะใภ้พี่นาง
ยายทองมี
เสื้อหมวกสีน้ำตาลกับคุณยายอย่างก็คุณยายทองมียายหิน อันนั้นยายวัด น้องสาวแม่อันนั้นยาย ยายหวัน
มาหมด
มาไหว้ให้น้องสาวแม่
ไหว้บรรพบุรุษ ให้อยู่เย็นเป็นให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็น
อืม
ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้กินได้อิ่มได้นุ่งได้ถือ ทุกสิ่งทุกอย่างเกื้อกูลอุดหนุน
อืมนะจ๊ะนี่ก็นี่ของไหว้เนาะจ้ะเนาะนี่ก็ของไหว้เนาะ ของไหว้ นะจ๊ะหัวหมูมีไก่ ผลไม้ ผ้าไหมแพรไหม นะจ๊ะ นี่คือของไหว้
พอใจไหมพอใจไหมพ่อแม่นี่พอใจไหม
พอใจครับ
เออ
ไม่ใช่คนเราถามทางโน้น ไม่ได้ถามเธอ
อืมเขาถามเราถามพี่สาวเรา
แจกอีกไปแจกใหม่
อืม
ถ้าไปแจกมา
ยายนึกว่ามีไฟแจก
ไม่เห็นนี่แม่วัด บอกให้พี่สาวเล่าวะให้พี่อายเล่าให้แม่เล่า นี่แหละจ้ะน้องสาวแม่นี่แหละจ้ะ น้องสาวแม่ คนสวยตลอดกาล
กลัวโควิดไหมจ๊ะ รักษาสุขภาพให้ดีนะ
คนหนึ่งคุณยาย
มันมีดอกไม้ไปตะปูเลยนี่ก็แบ่งไว้บ่นี่ดอกไม้ไปตะปู ก็ถือมาแต่แก่
ไปเก็บเอาในหัว
เนาะเอาใหม่เอาใหม่
ข้างอะไรดอก
ดูดิ
อาทิตย์ทุกเที่ยงละเด้อ
แพรวพราวไปไหนแพรวพราว แพรวพราวสวัสดียายลายยัง
ไปบอกแต่ว่าบ่ได้ไปแก่ข่าว
ปูโซยก็ได้ดอก เอาอีพอโซยก็ได้ดอก
แต่บ่ได้ไปแก่ข่าวแม้พอวันที่11เป็นวันผ่าเนาะแต่ว่าไปบอกแต่บอกส่วนมันบ่ได้ไปบอกมัน
โซ่ขึ้นอย่างอ่ะ
เพราะมันมืดมันคามมันก็เลยบ่ได้แบก
เอาวันนี้ก็จุดธูปเทียนแล้วก็
เอ๊ะ นั่งอยู่นี่ก็ก้าวก็ได้หวาน
จุดธูปเทียนแล้วก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อ
ได้ ก่อนเอ๊ะ
ใส่อันต้องบ่มีมองใส่ตั้งอันนี้ที่ว่ากระโจกใส่ดินไหม
ไว้น้ำมันนี่ละ
อามาโถโบ มีโจกอย่างเดียวเด็กน้อยกินน้ำนี่เด็กน้อยกินน้ำมันแม่ใส่ใส่อะค่ะ
นี่นี่เขาขนมาแล้วนี่นี่ นี่ ใส่ใต้นะ
ใส่ใส่แล้วก็ตั้งถูกตั้งเทียน
ต้นจังค่อยล้างเอาอะไรเนาะ
แล้วมาใหม่กลัวมาเต้นถุงปุ๋ยน่ะไปหลากมาเลยต้นถุงปุ๋ยน่ะ
แล้วมาไหม
แก้วน่ะว่างอยู่น่ะ ในถุงพลาสติกสีขาวๆน่ะ
ใช่คุณแม่พูดถูก
โอ้ป่วยคือยี่ใหญ่แต่ยางแสบอยู่เนาะเดิน ยังหวะ